ว่าด้วยเรื่องของตำนานเราคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานมามากอยู่พอสมควรแน่นอนถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานของสถานที่เก่าๆวันเก่าๆที่ที่เราโตมาตำนานวายุสลาตันฮะตำนานซุปเปอร์ไซย่าตำนานบ้านผีตำนานลูกหนังหรือตำนานปิ้งไก่แม่ ตำนานเยอะจริงๆเลยนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตำนานของกันดั้มตัวร้ายกัน กันดั้มตัวร้ายที่สร้างตำนานจนมีภาพจำที่ใครๆหลายคนเนี่ยชอบแล้วก็จดจำมันได้ ผมว่ามันมีหลายตัวและคำตอบของหลายๆคนเนี่ยมันก็จะต้องต่างกันแน่ๆถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามาพูดถึงกันดั้มที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตำนานหรือเปล่า แต่มันมีชื่อที่โคตรจะตำนานเลย ก็คงจะหนีไม่พ้น ZGMF-X666S Legend Gundam กันดั้มแห่งตำนานหรือเปล่า ตัวร้ายจาก Mobile Suit Gundam Seed Destiny นั่นเองครับ
คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วงซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะกับช่อง TPG แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมคุณอานนท์วันนี้นะครับเรามาอยู่กับช่วงกันดั้มตัวร้ายกันอีกแล้ว หลังจากที่หายไปนานวันนี้เราก็จะมาเริ่มลงคลิปกันต่อกับกันดั้มตัวร้าย Legend Gundam ครับยังไงก็ใครที่เข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ZGMF-X666S Legend Gundam กันดั้มแห่งตำนานเป็นกันดั้มที่ได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาจากท่านประธานดูเรนดัลและได้ทำการสร้างนะฮะมาพร้อมกันกับกันดั้มแห่งชะตากรรมอย่าง ZGMF-X42S Destiny Gundam เดิมทีนะครับ Legend เนี่ยถูกวางไว้ให้เป็นหุ่นประจำตัวของนักบินในตำนานของซาบอย่างพี่อัสรันของเรานั่นเอง แต่ทว่าทางอัสรันนะฮะก็ได้ทำการแปลพักและหนีไปซบอก Justice Infinity ซะได้ทำให้ Legend Gundam นะฮะตำแหน่งของนักบินเนี่ยก็ว่างอยู่ หรือเรียกได้ว่าในตอนนั้นไม่มีใครเอาเลยครับ ตัว Legend เนี่ยก็ได้ถูกส่งต่อมาให้กับนักบินคนใหม่ที่พร้อมจะใช้มันโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นอย่างเรซาบาเรล โคลนนิ่งของราอูเรคูเซ่นักบิน Last Boss ของภาคที่แล้วนั่นเอง แต่ถึงผมจะบอกว่าเป็นโคลนนิ่งของราอูเรคูเซ่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรได้รับ DNA สืบทอดมาจากอัลลาฟากาพ่อของมูลาฟากาพูดกันตรงๆก็คือเขาก็คือหนึ่งในโคลนนิ่งแบบเดียวกับราอูนั่นแหละแค่เป็นโคลนนิ่งเบอร์หลังๆเท่านั้นเองครับเอาเป็นว่าผมจะถือว่าเรเป็นโคลนนิ่งของราอูเรคูเซ่ก็แล้วกันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าพี่เรของเราเนี่ยเป็นตัวละครนักปลุกปั่นสายเสี้ยมในตำนานเลยก็ว่าได้ครับ จากหน้าตาของ Legend เนี่ยหลายคนที่เคยดูกันดั้มภาคก่อนหน้ามาแล้วอย่าง Gundam Seed ก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่า Legend Gundam เนี่ยมันคือหุ่นที่พัฒนามาจากหุ่น Last Boss ของภาคก่อนอย่าง ZGMF-X13A Providence Gundam โดยมีการออกแบบให้ตัวหุ่นเนี่ยมีโครงสร้างที่รองรับแพ็คด้านหลังไว้แล้วทำให้รายละเอียดพวกท่อพลังงานที่อยู่ภายนอกของเกราะอย่างที่เราได้เห็นกันในส่วนของตัว Providence นั้นน่ะใน Legend นั้นก็ได้มีการปรับปรุงและเก็บรายละเอียดทุกอย่างแบบที่เราเห็นกันครับดูเรียบๆเลยซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมแอบชอบดีไซน์ของ Providence มากกว่าที่มันมีท่อมีอะไรอยู่ด้านนอกผมว่ามันดูดุดันกว่าซึ่งแน่นอนระบบและเขี้ยวเล็บโดยรวมของ Legend เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบมาจาก Providence Gundam เลยก็ว่าได้ส่วนสูงของ Legend นะครับอยู่ที่ 18.66 เมตรน้ำหนักอยู่ที่ 86.02 ตันเกราะนะก็จะเป็นในส่วนของ Variable Phase Shift ซึ่งเกราะตัวนี้นะครับก็อย่างที่ได้ทำคลิปประมาณตัวของ Gundam Seed หลายๆตัวไป Variable Phase Shift นะเป็นเกราะที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเกราะได้ตามสีของเกราะที่ได้มีการแสดงออกมานั่นเองซึ่งคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับระบบนี้ก็ลองไปดูตัวก่อนๆหน้าเอาก็ได้ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Enjammer Canceller เพื่อให้ตัวมันเองนะสามารถใช้พลังงานนิวเคลียร์ได้อีกด้วยโดยเครื่องยนต์ของหุ่นตัวนี้นะครับมันก็ไม่ใช่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซะทีเดียวแต่มันจะเป็นระบบใหม่นั่นก็คือ Hyper Deuterion เป็นระบบผสมผสานพลังงานแบบนิวเคลียร์ร่วมกับลำแสงดิวเทเรียนแบบที่เราเห็นในตัวของ Impulse นั่นแหละโดยเครื่องนะฮะจะมีขนาดเล็กกว่าและให้กำลังที่มากกว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทั่วไปโดยข้อมูลเนี่ยระบุว่ามีการติดตั้งในส่วนของตัวรับสัญญาณดิวเทเรียนด้วยอันนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจจริงๆครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นแค่ Impulse ตัวเดียวที่มีการรับพลังงานลำแสงดิวเทเรียน
จากยานมิเนอร์วา
แต่ว่าในส่วนของหุ่นที่ใช้พลังงานผสมเนี่ยผมไม่เคยเห็นฉากนั้นเลยแม้แต่ฉากเดียวอันนี้เนี่ยใครที่เห็นฉากนี้หรือผมตกหล่นไปก็พิมพ์แย้งเข้ามาได้นะครับ ผมขอย้อนกลับมาที่ระบบ Enjammer ก่อนละกันผมได้อธิบายระบบนี้ไปก่อนคร่าวๆแล้วในคลิปของ Freedom Gundam ขายของซะหน่อยยังไงก็กลับไปดูกันได้นะครับ อาวุธของ Legend Gundam นะครับมีดังต่อไปนี้ Dragoon System ระบบอาวุธที่สามารถควบคุมและใช้จู่โจมโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นได้จากระยะไกลโดยมีการพัฒนาให้มีรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายขึ้นโดยได้มีการดัดแปลงระบบ Dragoon System จากหุ่นที่ได้ทำการสืบทอดเทคโนโลยีมาก่อนหน้านั้นก็คือ ZGMF-X 3000Q Providence Saku โดยลักษณะภายนอกของปืนและตัวแพ็คจะมีความคล้ายคลึงกันมากกว่าแต่แตกต่างกันตรงที่ดากูลของ Providence Saku เนี่ยตัวอาวุธนะครับจะมีเหลี่ยมคมสามารถใช้จู่โจมในรูปแบบของการพุ่งแทงหรือฟันซึ่งในฟังก์ชันนี้นะครับส่วนของ Legend เนี่ยได้ถูกตัดออกไปแต่ในระบบหนึ่งที่ถูกพัฒนาแต่ไม่ได้ถูกตัดออกไปเนี่ยก็คือตัว pod ของกระบอกปืนนะสามารถพับมาที่ด้านหน้าและด้านหลังเพื่อยิงได้ตรงๆโดยที่ไม่ต้องปล่อยตัว Dragoon Pod ออกมาจากตัวแพ็คนั่นเองครับทำให้ Legend นะสามารถทุ่มการโจมตีไปหาศัตรูจากทิศทางเดียวได้นั่นเองครับ โดยเรื่องของการควบคุมเนี่ย Legend เนี่ยจะได้รับการต่อยอดเทคโนโลยีในการควบคุมแบบระยะไกลแบบใหม่ให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นมาจาก ZGMF-X24S Chaos Gundam ซึ่งระบบการควบคุมแบบใหม่นี้ฮะทำให้นักบินทั่วไปเนี่ยสามารถใช้งานและเข้าถึงมาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ ปืนต่างๆในส่วนของ Dragoon System ของ Legend Gundam นะฮะมันจะประกอบด้วย GDU-X7 Mobile Beam Assault Cannon ปืนใหญ่ชุดนี้นะฮะลักษณะจะคล้ายๆกับ pod ที่เป็นลิ่มนะเป็นทรงกระบอกคู่ติดตั้งอยู่ที่ด้านบนแพ็ค2อัน ซึ่งจะประกอบด้วย beam แบบลิ่มนะฮะ4จุด แล้วก็ beam gun 5 จุดนั่นเอง ซึ่ง beam แบบลิ่มตัวนี้นะฮะเฉพาะใน pod นี้เนี่ยถือว่ามีพลังทำลายที่สูงมาก พอที่จะสามารถทำลายและทะลุเกราะการป้องกันของยานสหพันธ์ได้เลยแหละครับ GDU-X5 Mobile Beam Assault Cannon pod อีกรูปแบบหนึ่งที่เหลือจะเป็น pod ที่มีขนาดเล็กกว่า มีทั้งหมด 8 pod ซึ่งจะอยู่ทั้งในแพ็คหลังแล้วก็ในกระโปรงด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งแต่ละ pod นะฮะจะมี beam gun อยู่ 2 จุดนั่นเอง ซึ่งตัว X5 นะฮะก็จะเป็นตัวช่วยเสริมการโจมตีทำให้การโจมตีของ Legend Gundam เนี่ยถือว่าดุดันแล้วก็ป่าเถื่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ MA-BAR78F High Energy Beam Rifle Beam Rifle อาวุธมือถือหลักของ Legend Gundam ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบบ Hyper Deuterium ถูกพัฒนาขึ้นนะครับจาก unit ต้นแบบนั่นก็คือปืนของ Providence Saku นั่นเอง มีพลังนะฮะแล้วก็อัตรายิงที่สูงกว่าหุ่น gen ก่อนๆของซาบโดยปืนกระบอกนี้นะฮะจะติดตั้งไว้ที่แพ็คหลังเมื่อเจ้า Legend Gundam เนี่ยไม่ได้ใช้งาน MMI-GAU 26 17.5 มิลลิเมตร CIWS ปืนชนิดนี้นะครับมันก็คือปืน Vulcan นั่นแหละครับเป็นปืนที่ติดอยู่ที่ส่วนหัว ใช้ตอดก็ได้ใช้ร่อยก็ได้ เป็นปืนคู่แฟรนไชส์ที่เราจะเห็นได้ทั่วไปของกันดั้มเนาะ MA-M80S Defying Kai Beam Javelin อาวุธระยะประชิดของ Legend นะหากไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันจะถูกพับเก็บไว้ที่เกราะขาด้านนอกทั้งสองข้าง จุดเด่นของมันคืออาวุธชนิดนี้นะตัว beam saber ตัวด้ามจับเนี่ยมันจะสามารถประกอบกันเป็นรูปแบบของง้าวสองคมได้อีกด้วยครับ MX2351 Solidus Fulgore Beam Shield Generator Beam Shield นั่นแหละครับ ถูกติดตั้งไว้ที่แขนทั้งสองข้าง ซึ่ง Destiny เนี่ยก็มีโล่แบบนี้เช่นกัน โล่ beam ชนิดนี้นะฮะสามารถป้องกันการโจมตีได้จากทั้งทางฟิสิกส์และรูปแบบของอาวุธพลังงาน ในเวลาเดียวกันนะฮะก็ช่วยให้ mobile suit เนี่ยสามารถโจมตีจากทางด้านหลังเกราะได้ รูปแบบของโล่พลังงานแบบนี้นะคาดว่าน่าจะได้มาจากการป้องกันแบบคลื่นลำแสง monophase ของ Hyperion Gundam นั่นเอง นอกจากนี้นะฮะ Legend Gundam ยังเคยใช้ MMI-710 Excalibur Anti-Ship Laser Sword ของ Impulse อีกด้วย บทบาทของ Legend นะฮะจะมีบทบาทในช่วงครึ่งหลังของเรื่องเลยก็ว่าได้ คือมันมาพร้อมๆกับ Destiny นั่นแหละ ส่วนตัวของผมนะผมว่าบทบาทและการพัฒนาของตัวละครอย่างเรนั้น ในช่วงนี้เนี่ยถือว่าชัดเจนอย่างมาก ในส่วนของนิสัยการเสี้ยม และการปั่นนะให้เจ้าชินเนี่ยคลั่งมากขึ้น ยิ่งการที่เจ้าเรนะฮะได้ขึ้นเป็นนักบินของ Legend หุ่นที่ต้องต่อสู้เคียงข้างกับ Destiny แล้ว มันก็ยิ่งทำให้ทุกคำพูดนะฮะทุกความห่วงใย และการเตือนสติจากตัวละครอื่นๆนั้นส่งไปไม่ถึงชินนั่นเองครับ
ตายยากตายเย็นเหลือเกินนะไอ้คนทรยศยังกล้ามาเสนอหน้าอีก อย่าไปสนใจมันนะ
แต่ในด้านของการปะทะเรและ Legend Gundam นะถือว่าทำผลงานได้ดีในช่วงหลังของเนื้อเรื่องนะครับบทบาททางฝั่งยานมิโนวาเนี่ยถือว่ามีความสำคัญกับการดำเนินเรื่องมากๆทั้งบทบาทที่ดูเป็นตัวร้ายและได้เข้าปะทะกับกลุ่มของตัวเอกหรือจะเป็นศึกหนึ่งนะของฝั่งยานมิโนวาที่แม้แต่ผมเองเนี่ยก็ถือว่าเอาใจช่วยนะฮะอย่างศึกที่ยานมิเนวานะฮะได้บุกไปทำลายฐานยิงรีเควียมที่ฐานทัพบนดวงจันทร์เดดาลัสในศึกนี้นะฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับทีมมิเนวาและ Legend Gundam ก็ทำภารกิจได้สำเร็จไปได้ด้วยดีรวมถึง Legend นะฮะก็ได้เป็นคนปิดชีพลอร์ดจิบริลนะฮะที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่สร้างความชิบหายความวุ่นวายให้กับเนื้อเรื่องในภาคนี้ด้วยตัวเองอีกด้วยครับแหมบทดีของเขาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ ในฉากสุดท้ายนะฮะเรได้เข้าปะทะกับคิระอีกครั้งหลังจากศึกที่ออฟซึ่งการพบกันแต่ละครั้งนะของทั้งคู่ก็ทำให้คิระเนี่ยถึงกับสยองเป็นอย่างมากเพราะคิระเองนะฮะก็มีการคิดถึงนะฮะศัตรูเก่าอย่างลาอูเรคูเซ่และ Providence Gundam ทุกครั้งที่ได้เข้าปะทะกันแต่ก็นั่นแหละครับคนดูอย่างเราเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้แหละถูกไหมเพราะว่าลักษณะภายนอกของเลเจนด์นะฮะแล้วก็สไตล์การต่อสู้ของเรเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนราอูแล้วก็ Providence Gundam มากๆการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ Strike Freedom และ Legend นะทาง Legend เนี่ยพยายามโจมตีและไล่ต้อนอย่างหนักเลยครับเพื่อเป็นการย้ำให้คิระเนี่ยนึกถึงราอูและเมื่อเรนะฮะได้มีการบอกว่าตัวเองเนี่ยคือราอูเลกุเซ่ถูกไหมและได้ทำการพล่ามอะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งสาระของสิ่งที่เรพูดเนี่ยมันก็คืออุดมการณ์แบบเดียวกันกับของราอูเลยครับซึ่งมันก็ทำให้คิระเนี่ยที่อึ้งอยู่แล้วก็ยิ่งอึ้งเข้าไปอีกแต่ว่าไม่นานนักนะคิระก็เหมือนจะคิดอะไรได้แล้วก็ได้บอกกับเรไปว่าชีวิตเนี่ยมีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นนะครับมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเรก็คือเรไม่ใช่ราอูชีวิตของเรนะฮะมันก็เป็นของเรไม่ใช่ของใครทำให้เรนะครับถึงกับอึ้งแทนที่จะทำให้ฝั่งของทางคิระเนี่ยอึ้งกลายเป็นว่าตัวเรเองเนี่ยอึ้งซะเองซึ่งการอึ้งของเรนะฮะมันก็นานพอที่จะทำให้ Legend Gundam นะฮะกลายเป็นเป้านิ่งทำให้ Strike Freedom เนี่ยสาดกระสุนใส่ไม่ยั้งเลยแหละครับ ซึ่งการที่ Legend Gundam ถูกยิงนะฮะเรเนี่ยที่เหมือนจะขิดไปแล้วนะครับแต่ก็รอดมาได้และได้ทำการขับ Legend ที่มีสภาพโทรมๆกลับไปที่ฐานและกลับไปอยู่เคียงข้างท่านประธานดูเรนดัลคนที่ดูแลเรมานั่นเองครับจากนั้นครับฐานทัพเนี่ยก็ได้พังทลายและเป็นการปิดฉากของเรซาบาเรลและ Legend Gundam ที่ตรงนี้นั่นเองจากวีรกรรมทั้งหมดของเรและ Legend Gundam นะผมคงจะบอกได้ว่า Legend Gundam เนี่ยเป็นตำนานนะแห่งการปั่นและการเสี้ยมเลยก็ว่าได้เอาจริงๆตัวละครตัวนี้เนี่ยแอบมีมุมที่น่าสงสารน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเรเนี่ยมันถูกเปิดมาว่าเป็นตัวโคลนของราอูถูกไหมเป็นเหมือนตัวสำรองคนที่เคยเจอกับราอูนะครับพอมาเจอเรเนี่ยก็แทบจะมองว่าเรเนี่ยคือราอูไปซะละรวมถึงตัวประธานดูเรนดัลเนี่ยก็เคยบอกกับเรว่า นายนั่นแหละคือลาอูนะครับซึ่งเรซาบาเรลเนี่ยทั้งชีวิตนะฮะสำหรับผมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าแทบจะก้าวออกมาจากเงาของราอูลไม่ได้เลยนั่นแหละครับและทั้งหมดนี้นะก็เป็นเรื่องราวและประวัติคร่าวๆของ Legend Gundam และนักบินของเขาสำหรับกันดั้มตัวร้ายในวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับกันดั้มตัวร้ายตอนหน้าเอาจริงๆนะท่านผู้ชมผมยังคิดไม่ออกเลยเอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยแล้วก็รู้ว่าผมไม่รู้จะทำตัวอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์พิมพ์เข้ามาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อว่าผมจะเลือกตัวที่น่าสนใจสักตัวหนึ่งแล้วก็มาทำเป็นคลิปหน้านั่นเองครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูจบผมก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง TPG ด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่างานมันค่อนข้างยุ่งนะครับแต่ยังไงก็ไม่ได้หายไปไหนใครที่รออยู่ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าละกันรักษาสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ